สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินข้าวจ้าพี่น้องค่ะ มากินข้าวจริงๆ จังๆ นะจ้าพี่น้อง <laughs> เว้าเล่นค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินกับแจ่วนะจ้าพี่น้อง เป็นแจ่วเอามาจากบ้านเฮานั่นล่ะ กระปุกน้อยๆ เลิกงานมาก็หิวข้าว จักสิเฮ็ดหยังกินดี จั่งซี้ก็แล้วข้าวเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮาอยู่เมืองนอก การที่สิได้กินแจ่วแบบนี้ การที่สิได้กินแจ่วแบบนี้ ต้องซื้อเพิ่นอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง ก็สิมีปลา พู้นแหล้ว ต้องทอดทีละหลายๆ เด้ทุกคน เพราะว่าเกรงใจข้างบ้าน เครื่องดูด อันนี้ปลาวง ปลาหัวขาด ปลาขี้โกพี่น้อง เพราะว่าทอดดู๋บ่ได้ ย้านเขานั่งหลังบ้าน ย้านฝรั่งเขาโทรแจ้งตำรวจ <laughs> แม่นหยังเน่าน้อ ก็สิว่าติเนาะ ก็สิมีหอมแดง เห็นบ่ทุกคน มีหอมแดง สิมีต้นหอมจ้ะ ต้นหอม แล้วก็มีสุกินี่ทุกคน เห็นบ่ นี่ สุกินี่ ลองกินนะจ๊ะ หวาน หั่นมาแบบนี้เลย กับแตง สุกินี่ เพิ่นบอกว่าอร่อยหวาน แมวเหมียวลองซิมเบิ่งแล้วแซ่บ มาพี่น้อง บ่เว้าหลายยายความ ก่อนสิไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจแมวเหมียวเด้อจ้าพี่น้องค่ะ เฮ็ดคลิปกะเด้อๆ ด่างๆ เดียงด่างเดียงโด่งไปนะคะพี่น้อง มากินนำกันกับแจ่วปลาดุกฟูจ้ะ แจ่วเขาเอิ้นอิหยัง แจ่วปลาดุกฟูเพิ่นว่า อ่ะ ฟูกะฟูซั่นว่า อ่ะ กะสิหยุมจั่งซี้พี่น้อง หยุมจั่งซี้ล่ะ เป็นได เป็นตากินบ่ มื้อนี้ขอหยุมเด้อจ้ะ ต้นหอม หวาน หอม หอมขึ้นจมูกทุกคน บ่แม่นยอมกินเด้อทุกคน ย้านมันเผ็ด เผ็ดแฮงเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บ นี่ ปั้นอย่างนี้ ปลาวง คำสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง บอกเลยว่าข้าวเบิดจาน ฟิน ไปพี่น้องคะ ในที่สุดก็เบิดจาน แซ่บๆ คือเก่า กินยามใดก็แซ่บ อยู่ท้องอุ่นท้องจ้าพี่น้อง กับแจ่วบ้านเฮา น้ำพริกบ้านเฮาจ้าพี่น้องคะ ก่อนสิลงเวทีอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจแมวเหมียวเด้อจ้าพี่น้อง ช่วงนี้แมวเหมียวเข้าไปในป่าพี่น้อง ก็สิมีต้นเกาลัด เกาลัด มีลูกเกาลัดออกแล้วพี่น้องคะ เดี๋ยวถ้าเริ่มเปลี่ยนสีจั่งใด เดี๋ยวแมวเหมียวสิพาอัปเดตไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ ช่วงนี้ก็เฮ็ดคลิปกินไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ให้กำลังใจแมวเหมียว ผู้ใดอยากไปเก็บเกาลัดกับแมวเหมียวกดติดตามไว้เด้อจ้ะ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ